สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 7 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะ พี่น้องคะ ข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้แอดไปถ่ายคลิปปู่มื้อวานนี้นะคะ มื้อวานนี้ช่วงเที่ยงนะคะ แอดไปถ่ายคลิปปู่มื้อวันที่ 6 นะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าลงบ่ทันมื้อวันที่ 6 นะคะ ก็เลยมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเช้านี้นะคะ วันที่ 7 นะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้อง ก่อนที่สิมารับชมแนวทางของปู่นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แอดก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ปู่ลาวบอกพี่น้องนะคะ ว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะคะ พี่น้องคะ แม่นค่ะ พี่น้องคะ ปู่ลาวก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะคะ พี่น้องคะ หม่องนี้นะคะ เป็นกุฏิปู่กุฏิย่านะคะ ที่พี่น้อง FC เฮาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างนะพี่น้องคะ แต่ว่าบัดนี้พี่น้องคะ อยู่ใกล้กุฏิปู่กุฏิย่านี่ ศาลปู่ศาลย่านี่เพิ่นสิอยู่ใกล้สระที่เป็น บัดนี้พี่น้องคะ ยามฝนตกมา หม่องนี้เป็นสระเนาะ ดินก็สิเซาะเข้ามา เซาะเข้ามานะคะ พี่น้องคะ ตะกี้มันบ่ทันได้เซาะหลาย เดี๋ยวนี้มันเซาะหลายเข้ามาแล้วเด้ค่ะ พี่น้องคะ ปู่ลาวก็เลยไปเอาดินที่อยู่ ที่เพิ่นเอาออกจากทางอ้อมโบสถ์แม่พี่น้อง ที่เพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์หม่องนี้แหละ เอามาใส่ไว้นะคะ ปู่ลาวก็เฮ็ดหม่องกั้นดิน บ่ให้ยามหน้าฝนมานี่มันเซาะ ซั้นเด้พี่น้องคะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ แล้วหม่องนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ปู่เพิ่นว่าเขาเจ้ามาเทคอนกรีตอ้อมโบสถ์ เพราะว่ายามฝนมานี่มันจื้นมันแฉะมันอิหยังพี่น้องคะ ทางวัดเพิ่นเฮ็ดเนาะ ปู่ลาวก็เลยมาเฮ็ดซอยนะคะ พี่น้องคะ ยาม FC เพิ่นโอนเงินมา ปู่ลาวก็เอามาให้เจ้าอาวาสเลยนะคะ พี่น้องคะ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไปรอบหมดนั่นแหละพี่น้องคะ ตอนนี้มันยังบ่ทันได้รอบนะคะ พี่น้องคะ หม่องนี้บริเวณต้นไม้นี่เพิ่นก็สิเทให้เต็มหมดนั่นแหละพี่น้องคะ บ่ให้มีขี้ดินนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่ามันจื้นเนาะ อันนี้เป็นโบสถ์เพิ่นนะคะ พี่น้องคะ นั่นล่ะ แอดก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มาถ่ายให้พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ พี่น้องคะ นี่บริเวณนี้ ทางหน้าโบสถ์นะคะ เพิ่นเทเรียบร้อยแล้ว เทปีกายปีก่อนนี่นะคะ พี่น้องคะ ถ้าแอดจำบ่ผิดนะคะ เพิ่นเทปีกายปีก่อนนี่ เพิ่นเทฝั่งเดียวเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้ มาปีนี้พี่น้องคะ นี่ล่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิเทอ้อมโบสถ์ไปเบิดนะคะ พี่น้องคะ สิเทอ้อมโบสถ์ไปเบิดนะคะ ตอนที่แอดมาถ่ายนี่ก็เป็นช่วงพักเที่ยงพอดีเนาะ คนงานเขาเจ้าก็พักเที่ยงพอดีหั้นนะพี่น้องคะ หั้นล่ะพี่น้องคะ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ปู่ลาวว่าลาวเฮ็ดลาวสร้างกับแม่นอีหลีแหละพี่น้องคะ นี่พี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะ เฮาก็มารับชมรับฟังแนวทางของปู่เด้อพี่น้องเด้อ ข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะ กราบนมัสการนะคะปู่
เจริญพรเดี๋ยวมาจะเช้าบุนี่
มาแต่เช้าค่ะปู่ ไปร้อยท้ายเอาหมองเขาเจ้าเทค้อนกินแล้วค่ะปู่ก่อนที่สิเขามาหาปู่ไปร้อย
บ่ลอยดอกเพราะว่าเป็นประธานบุญ
ท้ายเอามา ค่ะ
เฮาเฮ็ดใส่วัดใส่ว่าเฮาเฮ็ดใส่นั่นให้ FC เพิ่นได้เห็น
ค่ะ
มาเป็นประธานบุญบ่แม่นลอยดอก เพิ่นว่าเอิ้นเป็นประธานบุญตัวบุญใหญ่ตัวนี้
ค่ะปู่
เป็นชื่อเป็นหยังให้ทั้งวัดทั้งว่ามันก็ดีตัว
ค่ะ
มาเป็นประธานบุญให้เพราะว่าคันบ่มีแอดมินนี่ก็ FC เพิ่นก็สิบ่รู้จังซี่นะ
ค่ะ
คือแอดมินเป็นผู้กว้างขวางผู้ เป็นผู้กว้างขวางแล้วก็ผู้เป็นประธานบุญให้พร้อมได้บุญตัวที่ให้ FC เพิ่นได้เห็นผู้เพิ่นได้โชคได้หมานมันก็สิทำบุญร่วมใส่วัดนำจังซี่นะ
ค่ะปู่ค่ะ
เป็นสายบุญร่วมกันต่อโยงกันไปจังซี่ล่ะ ทั้งอันที่ฟังสาพี่ผู้ก็ก่ออิฐไว้ ดันทั้งปูนั่นล่ะมาเพราะว่าเอาดินถมฟังสาแล้วก็มาแต่มันไหลลงสานะ
ค่ะ
ก็ก่ออิฐไปหั่นล่ะ ก่ออิฐไว้ ข้างๆนั่นก็กันมันนั่นก็ มีน้ำมีหยังก็ต่อปลูกผักปลูกหยังได้พุ่นละเพราะว่ามันดินงามอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
เอาปลูกหยังปลูกหยังก็ปลูกใส่ผักใส่หยังไว้ก็กินใส่ลงครัวลงหยังนี่ละ
ค่ะ
ยังไม่ออกไม่หยังมาวัดกัน ขาดอันใดก็ได้ ไม่เก็บเอาอยู่นี่จังซี่นะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันได้กินสดๆพร้อมกับต้นพร้อมจังซี่ละ ไม่ออกคนมาเก็บไปใส่ลงผ้าเข่าใส่หยัง ปลูกบักผักปลูกหยังไว้ก็ดีคือกัน
ค่ะปู่
มันมีน้ำก็ดี แต่ดินออกเอาออกจากหมองโบสถ์นี่ละเพราะว่ามันสูง ก็เลยแมคโครจกออกก่อนแล้วก็จังเอา คอนกรีตมาเทจังซี่นะ
ค่ะปู่ค่ะ
เพิ่นกำลังปรับพื้นที่กำลังเริ่มเทอยู่มื้อนี้อาจสิ รถปูนอาจสิเข้ามาอยู่เทอยู่มื้อนี้ก็เลย เพราะเพิ่นก็ปรับพื้นที่อยู่มื้อนี้โรงงานนั่นซุ่มสร้างกับโรงงานอยู่มื้อนี้
ค่ะ
อาจสิได้เทไปอีกเรื่อยๆอยู่ แต่ทั้งจุดที่หม่องแอดมินไปถ่ายก็เทแล้วล่ะแต่ว่ายังสวนต่อไปทั้งพุ่นอ้อมพุ่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็สลบลงใส่ข้าง ต้นไม้นำ เห็นอยู่ทั่วหม่องไปถ่ายก็เลย
ค่ะปู่ค่ะ
สิสลบเทหมดเด้ เทหมดสลบลงจนจอดกันไปละกับหม่องถนนทางนอกไปละ เทข้างโบสถ์ลงก็สิให้ว่า เฮ็ดเป็นให้ไปง่ายมาง่ายนะยามฝนมันจังบ่จื้น
ค่ะปู่
ยามฝนยางเข้าไปเวียนเทียนยามใดโอ้ยจักขี้ตมดีดใส่เกิบบัดนี้ <laughs> โป่งใส่ผ้าบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้สบายแล้วบัดนี้อันเข้าพรรษาปีที่มาเวียนเทียนใน ข้างวัดข้างโบสถ์ก็เลย
ค่ะ
ย่างเข้าง่ายไปง่ายมาง่ายแต่กี้ขี้ตมลุยขี้ตมไป
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งใส่เกิบก็เกิบดีดโป่งใส่เต็มผ้าหมดพู้นแล้ว <laughs> เกิบฟองน้ำอ่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันจื้นหน้าฝนมันตกหึ่มมันจื้นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็สิย่างง่ายแล้วบัดนี้สิได้เท อาจจะแอดมินเป็นประธานบุญให้จังซี่ FC เพิ่นเห็นเพิ่นอยากทำบุญร่วมก็ดี ผู้จังหนึ่งก็โอ้ยแม่บ่ถือดอกเลขแต่ว่าแม่อยากทำบุญนำจังซี่ก็มีเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ถือเพิ่นก็ได้เพิ่นก็แบ่งเฮ็ดแบ่งสร้างไปก็มี นี่ล่ะปู่ก็มีแนวทางให้จังซี่ล่ะโอ้เมื่อคืนนี่ก็ผิดแต้มหนึ่งเนาะ
แม่ค่ะปู่
โอ้เสียดายอยู่เลขธูปก็เลย
ค่ะ
เป็น146เนาะ
ค่ะ
ก็แม่นเฮาตัดเลนก็46 45ก็ได้อยู่
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งออก45บัดนี้เห็นเลขฝันปู่ได้บัดนี้
โอ้ปู่มีความฝัน
เมื่อคืนนี่ฝันปานรู้จักว่าแอดมินที่เข้ามาจังว่า นะ เนี่ยเป็นเลขความฝันปู่สิเว้าสู่ฟังพร้อมนี่ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าแม่ออกกันมาศูนย์ให้บ่นะเป็นคือหวนนั้นแล้วหวนนั้นมันออกตัวใดหนอง
อืม
หวนนั้นเพิ่นศูนย์ให้เป็นผู้ น้องพ่อเพิ่นเด้
ค่ะ
บัดนี้ศูนย์ให้ปู่ไหมบัดนี้ไหม
อืมค่ะปู่
โอ้หวนนั้นมันออก990บ่
จำบ่ได้ค่ะปู่
หวนนั้น แม่นจำได้ผู้จำได้ผู้ให้90มันออก099นี่ละ
ค่ะ
หวนนั้นยายเก่านี่ละมาศูนย์ให้อีกแล้วบัดนี้มาศูนย์ให้ปู่เลยเมื่อคืนนี่
ค่ะ อืม
ก่อนบ่05กับ06นำเขียนตัดสองตัวนำตัดสองตัวให้เพิ่นนำตัดสองตัวให้เพิ่นนำมือเพราะว่างวดนั้นมันออกเบิ้ลเลขเบิ้ล
0506ติค่ะปู่ ค่ะ
มันออกมันออกเลขเบิ้ลยายนี่ละมาศูนย์ให้อีกแล้วหรือมันสิมาตัวเก่าอีกอยู่ คันแม่นเบิ้ลก็สิเป็น6699อ่ะ แต่ว่างวดนั้นเพิ่นศูนย์ให้ผู้พ่อใหญ่เพิ่นผู้อันน้องพ่อเพิ่นไหมแต่ว่างวดนี้ศูนย์ให้ปู่ อาจจะเป็น5566ก็ได้ คันแม่นเบิ้ล5566นั่นล่ะเพิ่นศูนย์ให้ปู่ เพราะว่าคันมาเบิ้ลนะ เป็น5566แล้วบ่แม่น99หรอกเพราะว่างวดนั้นเพิ่นศูนย์ให้น้องพ่อเพิ่นพ่อใหญ่ก็เอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่พุ่นล่ะน้องพ่อเพิ่นก็เลยผู้พ่อเพิ่นตายแล้ว เพราะน้องพ่อเพิ่นบ่ทันตายนะยายเนี่ย มาศูนย์ให้ปู่เมื่อคืนนี่ เฮาก็ตัดออกสองตัวให้เพิ่นนำเอา เจ้าฝันน้อยๆ ฝันตอนนึงแล้วตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งหูเมียขึ้นเอ้า บัดก่อนสิแจ้งมาย้ำอีกไหม
อืมค่ะปู่
ปู่จำบ่ได้เอ้าจื้อหูเมียขึ้นฝันบ่ฝันหยังเนาะนี่ว่า นี่ล่ะ04ยังตัดอยู่เหนียวเนาะ
ค่ะ 04ติคะ
เพิ่นตัดเอาอยู่ในหั่นเอา พอบ่มียิ่งศูนย์ แล้วศูนย์แห้ง คือจังหวดนั่นล่ะศูนย์ มันก็มาอยู่หวดนั้นมันมา099ไว้บ่ <laughs> ปู่ก็ให้ ว่ามันศูนย์เลยเพิ่นก็409ว่าอะไรเนี่ยหวดนั้นมันมา099แม่นจำได้อยู่มันออก99บัดนี้อาจารย์มาเบิ่นก็ศูนย์ให้ปู่ก็อาจจะเป็น55 66นี่ล่ะนำปู่เป็น5566แต่ว่าตัวปู่ตีตัวเดียวเม็ดเดียวนี่คือตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ออกแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้ออกแล้วออกอีกก็ได้เนาะ
ค่ะ
ออกตัวเดียวกันก็ได้ดอก ปู่วงกลมให้จักตัว นี่ล่ะเพราะว่าขันน้ำปูมานี่มันจะเป็นเพิ่นศูนย์ให้มันจะเป็น54ก็ได้เด้อสองตัวเป็น54อาจจะมาตัวเก่าก็ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขันเป็นสองตัวเนี่ย54ตัด54นำก็ได้54 45เนี่ย 3 ตัวเป็นปู่ตีจังซี่ล่ะเพราะมันศูนย์ให้ปู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่นยับขึ้นปู่มันเป็น60แล้วก็สิเป็น640เนี่ยก็ตัด60 50เนี่ย40เนี่ยยัง54ตัวหนึงให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะออกแล้วออกอีกก็ได้มันตัวเว้ยออกนำกัน
ค่ะ
ออกบนออกล่าง นะเป็นเลขฝันเนี่ยที่จริงหน่อยๆตัวเราฝันมันแปรไปเนาะ
ค่ะ
อย่าก็หลายตัวแต่มันบ่แม่นที่นั่นก็ คันนั่นก็หาแต่มันมาคือจัง541ผู้ตีมือนั่นก็ เต็มๆเลยเด้ล่ะ
ค่ะ
มื้อวันที่31แหม
ค่ะ
541ตรงๆเลย ในเวลาบ่
ได้ไม่ได้ค่ะปู่คะพอดี
เอา กูสิไว้พรให้ไอ้มีโชคมีหมานทั้ง FC แอดมินทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ
เขามาเป็นประธานบุญให้ปู่นี่ก็เลย อาเจนมีผู้อยากเฮ็ดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะ
ค่ะ
เทขีดอ้อมโบสถ์นี่ก็เลย บุญใหญ่อยู่
ค่ะ
เอาให้พากันสุขๆมันๆมื้ออื่นเนาะ
ค่ะปู่
มื้ออื่น2 ทุ่มกัน วันที่6แม่นบ่
ค่ะค่ะปู่แม่ค่ะ
มื้ออื่น2 ทุ่มกัน2 ทุ่มครึ่งกันพากันได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
ทั้ง FC แอดมินเฮงๆปังๆเอาให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้นำ ว่ามีกำลังใจทุกคลิป
ค่ะ ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอา สุขมันเฮงๆปังๆเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการครับปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ข้ามโขงของปู่ค่ะเป็นความฝันนะคะ ปู่เล่าฝันค่ะพี่น้องคะคลิปนี้แอดไทย ไปทายปู่ตั้งแต่เมื่อวานเนาะพี่น้องมันลงบ่ทันนะคะ ก็เลยมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเช้านี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางความฝันของปู่ค่ะ540 640 05 06 55 66 04แล้วก็54นะคะปู่เราเน้น540เด้อค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะ พี่น้องงวดที่ผ่านมามื้อวันที่5นะคะ ปู่เราให้46เนาะมันออก45พี่น้องคะกะบ่เข้าสำหรับงวดที่ผ่านมานี่ผิดไปแต้มหนึงค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางข้ามโขงแลงนี้ค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะเช้านี้แนวทางของปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กันไว้ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ